ผู้มีบุญทุกคน
ท่าน ทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคารมุตตมัง การดูแลบิดามารดาถือว่าเป็นมนต์คงของชีวิตอย่างยิ่ง หลวงพี่ชัชวาลอุดมโชคมงคล ซึ่ง เป็นเจ้าสำนักอยู่แก้วเมืองเลยเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถ จบปริญญาตรีปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าสร้างวัด สวยงามงดงาม ด้วยวิธีคิดวิสัยทัศน์ ของพระที่มีความรู้ความสามารถ คุณพ่อรุ่งโรจน์อุดมโชคมงคล ซึ่งอายุไม่มากเลยจากไปยังไม่มีวันกลับ ด้วยอาการร้อนเกร็ง แล้วก็จากไป หลวงพี่พี่วิทยา ซึ่งคุณพ่อรุ่งโรจน์ภูมิใจอย่างยิ่ง คือสร้างพระให้เป็นพระ พาวัดมาตั้งแต่เล็ก พาเข้าวัดมาตั้งแต่ละเป็นเด็ก นั่งนอกประถมมัธยมอุดมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนกระทั่งจบปริญญาโท แล้วก็ขอพ่อบวช อยากเป็นพระแท้ดังกล่าว คุณพ่อรุ่งโรจน์ภูมิใจมากเลยนะ มีลูกอุปนิสัยดีสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ตั้งใจสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี หลวงพี่ ท่านก็สามารถทำได้ หลวงพี่ชัชวาล ทำได้ทุกอย่าง ถามว่าเกิดจากอะไรศรัทธา ศรัทธาปฏิติตาสาธุศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ เป็นผู้ที่มีศรัทธาในการทำ ทำตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีมโนปณิธานที่หลวงพ่อบอกไว้ โลก ให้ลูก ทำหน้าที่นี้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อยู่ตรงไหนก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อยู่ตรงไหนก็ทำประโยชน์ให้ดีที่สุด ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องขัดแย้งว่าอะไรก็ว่าตามกัน คนเช่นนี้ พระเช่นนี้ ถูกหล่อหลอมเช่นนี้และทำประโยชน์ได้เช่นนี้ หาได้ยากเป็นที่สุด ร้อนก็ไม่บ่น หนาวก็ไม่บ่น ฝนตกชุกก็ไม่บ่น ลำบากก็ไม่บ่น ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าโลก เขาให้ทำหน้าที่นี้ แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่ดีๆได้ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างจึงเป็นที่มาของศรัทธา ใครที่รู้จักพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่นนี้ ย่อมมีศรัทธาอย่างแน่นอน คุณพ่อรุ่งโรจน์ จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้ว หลวงพี่ชัชวาลอาจจะเสียใจไม่มากก็น้อย แต่ทำให้ ตัวของท่าน ยึดมั่นในหลักธรรมมากยิ่งขึ้น ทุกอย่างในโลกนี้ ไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ยึดมั่นในหลักธรรม เราก็เป็นเช่นนี้ เขาก็เป็นเช่นนี้เราก็เป็นเช่นนี้ ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน ไม่มีอะไรที่แน่นอน นอกจากความตายซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิต ขอบุญที่คุณพ่อรุ่งโรจน์ ขอบุญที่หลวงพี่ ชัชวาลได้ทำมาตลอดชีวิตในสมณะ คุณพ่อรุ่งโรจน์ ได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จงเป็นบุญอุดหนุนให้คุณพ่อรุ่งโรจน์นั้น ได้รับบุญอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือว่า ได้รับบุญในการปฏิบัติธรรม ใสนิ่งเย็นเบาสบาย เสมอเสมอเสมอ ในสุคติโลกสวรรค์นั้นด้วยเทอญ